สบายดีพี่น้อง
หน้าไฟยังทันแล้วนะเฮ้ย
บรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ย พายุเข้า ตอนนี้เราอยู่ที่ทงนา
สบายใจเฉิมเลยบัดนี้หน้ากันแล้วไป
บ่าวหมีพี่น้อง สังเกตเบิ่ง แล้วเรียบร้อย
ผักขะแยงงามงาม
โชคดีตะเกียวแล้วนะพายุมากก็ดี สิแปดเดินเติดอยู่
เออเจแหลกก็เรียบร้อยเนาะ
อืม บรรยากาศฝนตกแต่ว่าเขาสิไป ซิดเบ็ดหรือว่าตบป่านี่เอง ของงัวน้อย
คนเก่าก็มี
ว่าสิได้จักโตบ่
รอรุ่นน้ำกันพี่น้อง
เออ นี่เขาเจ้าว่าอันป่าเขาเจ้ามาลักเอา เขามาลักป่า เฮาอัน สาเลี้ยงป่ากันอยู่กลางทุ่งนา ซุมื้อนี่เขาซอดพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ย อันนี้มีแต่ป่าผักกะแยงทั้งนั้นเขียวๆนี่ผักกะแยง ฝนตกดีดีสังเกตเบิ่งให้นา น้ำยังเต็มให้นาคือเก่า คุณน้องสา อัน น้องข้างนอกก็มีป่าอีกได้เจ้าว่าเขาเอาไปกินเบิดหรือบ่จัก อืม เดี๋ยวเราสิมาตบ อากาศก็หนาวหนาว ทั้งลมทั้งหนาว ฝนก็เสือกตกอีก มาหอดน้องสาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ คือบ่เห็นป่าบอน
คือมิดซีรีส์อยู่พี่น้อง
อากาศเย็นเย็น ลมก็ลม นี่คันเบ็ดเฮา ไม้ไผ่ ป่ากับปลาเลี้ยงแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเห็นจักโต
เออผักบุ้งยังมีหยอดอยู่เนาะ
มาคิดเบ็ดพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ป่า ป่าบ่ได้จักโตกำลังว่าสิเมื่อ พอดีเห็นอันคู่แฝดมา กับเอื้อยแน่ มาว่าอัน มาแล้วว่าอัน ถามว่าสิไปไสว่าสิมาขุดหัวมันว่าซั่นว่า ก็เลยตามมาอีกตอนแรกว่าสิเมื่อแล้ว สิไปขุดมันว่าติ
สบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุง
อืม คู่แฝดพี่น้องซีมอนคอนไซลูกเจแหล่ พุ่นเอื้อยอยู่พุ่น ว่าสิขุดมันต้นนี่พี่น้อง มันต้นนี่ เอาสิไปใส่ ขุดต้นใหญ่แว่นบ่ เอื้อยว่ามันแตกเขิบแล้ว ก็เลยให้คุดเบิ่งว่ามันเป็นหัวบ่ ล้มลมพี่น้องบ่หนาวบ่สู คือบ่ใส่เสื้อแขนยาว เบิ่งดูว่ามันแตกเขิบเยอะ อันมันอันนี้บ่แม่นว่ามันต้นที่เขาเจ้าปลูก อันขายเด้อพี่น้องอันนี้เป็นมันต้นที่ ปลูกกินนะนะ เขาเจ้าว่ามันอันนั้นมัน มันบ่อยากสุกบ่ เออมันกินบ่ได้ แต่มันอันนี้เอออันมันอันนั้นมันแป้งเอื้อยว่า มันอันนี้เป็นมันที่เขาเจ้าปลูกกิน เห็นอยู่จะมาพากันคุดงึงะงึงะ ถือกระต่ามาบักใหญ่สงสัยบ่ได้จักหัว เห็นหัวมันอยู่บ่
อย่าไปชับหัว
มาเบิ่งเด็กน้อยขุดมันพี่น้องคู่แฝด
โอ้ยสองหัวคน
หัวใหญ่เยอะ
ของเราก็ชับหัว
สามหัวเฮ้ย
น้ำไปอยู่
โอ้สามหัวประสัน
ถ้าพูดบ่เป็นอย่าพูดนะฮะมันสิชัก
พี่น้องเห็นเนี่ยหัว หัวมัน มันต้น
นี่
โอ้ยขุดแบบนี้ยามได้สิได้กินเนาะ เขี้ยกระแลดกระแลดอยู่
มันแขน
มันพูดบ่เป็นมันจะสิไปชักกับหัวมันแล้ว
มาเบิ่งของเอื้อเอื้อยพี่น้อง ว่ามันเป็นหัวยัง
เสร็จแล้วใหญ่แล้วพอหนึ่งพอดีเนี่ย
ขุดมันต้นปลูกว่างอัน อุ้ยนันเดนะ
มันก็เสียบางตุกกะอันเนาะ
เปลือกเปลือกแดงๆเสียบางตกกะ
โอ้โหชับหลายหัวแท่นี่ต่อต่ออยู่ดิ
โอ้ย บอมันก็ออกเป็น เป็นพวงเป็นพวงขึ้น มันต้นมันแป้งนะ
คือว่าเสียบเงาท่านั้นไม่แทะหัวนะไปพุ่นหัวผัดมา อันนี้ก็แม่นนี่
อันนี้มันหนึ่งกินได้เด้อพี่น้องมันหนึ่งอันนี้นะ
เออมันหาหน้าที่ตัวนี้
บ่แม่นมันอันเอาไปเฮ็ดแป้ง
มันรุ่นโบราณตัวนี้พันโบราณ
เป็นรุ่นรุ่นรุ่นพอเฒ่าไม่เฒ่าแต่กี้กับปลูกอยู่ตามเฮือน
อืม เอาแนวไว้ มันยาวได้มันอันนี้หน่อยได้
อืมโอ้ยถ้าหัวมันใหญ่หัวละเป็นโลพุ่น
โอ้ยหัวสำคัญเห็นบนในเถียงนะ สำคัญให้คุดเลย ฝันว่าแม่นหักไหม
ขุดมันพี่น้อง ตอนแรกก็ว่าสิเมื่อแล้วลงมาอัน สิดเบ็ดเพราะว่าบ่ได้จักโต พอดีเห็นสุเพิ่นลงมาพอดีก็เลย
ชุดหรือเปล่า
อืมลงตามมาเบิ่งคือเก่า
โอ้ยังบ่ชุดเลย
คือหัวยาวเลย
โอ้ยทำมันใหญ่นะแห้งกับยาวแล้วเป็นว่า
แต่เฮาขุดตามรอยที่มันแตกเนาะ
อืม สามหัวมันแล้ว
รอยเหิบที่มันแตกนะ
ชุดหรือเปล่า
คือบ่ซับแต่แต่เงามันพี่แล้วก็ดึง
ใหญ่เลย ซับเลยเด้ก็สิดึงแน่นอนคันปะมันโบทันชุดมันก็ฮะ ดึง ขึ้นตรงเออขาดบ่ขาดบ่เบิ้ง
อ๋อ
เอฟ
ขุดหัวมันพี่น้องเอาไปหนึ่งโอ้ย
อ้าว พอดีงาม
ยึงขึ้นมึงดู
งามเบิ้ง
ยึงขึ้น
เอาอีก
เข้าใจคำว่ายึงบ่พี่น้อง ยกขึ้น
งามบ่พี่น้อง
หัวใหญ่เติบอันนี้กำลังใหญ่เนาะบ่ทันได้ใหญ่เต็มที่ เอาไปใส่กระตา
โอ้สุดสอบกันแมน
โน่นโน่นโน่น เปลือกแดงๆ
ตัวนี้บ่ยากตัวนี้
โอ้ยมานั่งกับอันนั้น
มันก็ตัวแสบตัวยาก
มันกำลังเป็นหัวว่าได้ ยัง มันยังอ่อนอยู่
อ่อนแล้วมันเป็นมา มันปลูกบ่ทันเทิงพี่เนาะ โอ้ยมันแย่ซื่อๆตัวนี้ น้องพน้องมาขี้หินโอ้ย แดดเพื่อเดือนนึงนะมันคุดบ่ได้มันขี้ดินแข็ง
ปลูกในคันหนองสาพี่น้อง
อันนี้ดินมันยังอ่อนอยู่เลย
ก็หัวใหญ่เด้ แต่มันยังอ่อน
มัน
เอาไปเสื่อมเนาะ เป็นหนึ่งไปเสื่อม
เสียงมาเห็นนะนะ เอาไว้กกเหงามาเด็ก เป็นซ้ำแหละ
ดึงดู
แล้วก็
หัวยาวอยู่บ่หัวเนี่ย
พอนี่ปัญญาอ่ะเดินขึ้น ได้พี่น้อง
เออ <laughs> หัวนี่มันอยากแยกออกเป็นหัวอีกเลย พอได้หนึ่งอยู่พี่น้อง เงาเนื้อมันก็สีลายแล้วมันก็แยกแยกออกทั่วเงามันนั่นแหละ
มีลาย ลายหัวตัวนี้
อืม คุดเงาเดียวกัน
กกมันจะบ่ง่ายจะบ่เอาหัวมันออกเลย
เครื่องกระตาเอ้ย ลมแห้งแบบแบบนี้นะไปคุด
ห่วยแหละ
<laughs> หัวมันออกมันก็เป็นหากมันได้หัวนะ มันก็สิล่มมันมันก็สิข้นนะแล้ว
เอาน้ำเทียมมัน
ใบมันต้นยอดมันเอาไปนึ่งกินกับป่นกับแจ่วก็ได้พี่น้องหลายคนหลายคนก็สิเคยกินอยู่
เออแซ่บยอดมันนะ
อืมมันแซ่บเพื่อนเด้ เอาไปนึ่ง ผู้ใดแน่เคยกินเนาะ
ถึงบอกพันชัยเอ้ย
เดี๋ยวมาเบิ่ง ได้เยอะ ขุดบ่เทิง ฮะ
ไม่รู้
มันขุดบ่เป็น มันเห็นหัวอยู่ มาขุดดู เห็นบ่พี่น้อง นี่มันเป็นหัวแยกลงไปอยู่ แต่ดินมันแห้งซับโลด แล้วก็ซับอยู่เทิงมันแล้วก็ดึงขึ้น มันอยู่ในไสซะ ลมพี่น้องลมลมสังเกตเบิ่ง ทั้งฝนทั้งลมพายุเข้า ซับแห้งๆ
ไหน
ปาดหัวใหญ่เลยเอาสนมันขึ้นมาดู พูด หัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย สองไอ้น้องพี่น้อง หัวใหญ่เยอะหักคืน <laughs>
มันขาดจังจังจัง
สับมันขาดสับอีก
เอาสับเอาเสียมมานี่สับเอา ดึง
โอ้ยหัวใหญ่เยอะ
ยังกันเบิ้ง
ใหญ่เติบพี่น้อง
บ่แล้วเบิ้ง
ลายหัวอยู่
ขวดปลาไก่แท้ขี้ดินนะเมียนต้มเหงามันแน่ อันนี้ได้แท้ ยังมาลิงกินกล้อง
ขุดมันสองเหงาพี่น้องมันต้น
แหมขี้ดินมันผมสู้มาคือ คือบ่มีเหือกจ้ะ มีหัว
หัวใหญ่เยอะ
ยืนเบิ้ง
เออใหญ่เติบ
เบิ้ง
อืม
ลมสิพัดงวยที่ชมหะ
หัวมัน มันต้น
เออสิคุดอยู่ฮัน
เวลาอัน เขาเอาไปหนึ่งเขากับปอกเปลือกมันนะนะ
โอ้ยสิดินเปียกเบิ้ง
นี่นี่
แกเปลือกแดงมันออกมันกระคาวเอาไปก่อน
อืม เขาไปลากแล้วเขาแกะเปลือกแดงมันออก โว้ย ห้างกระคุดแดะนะเต็มกระตาแล้ว
ไม่ถึงจ้ะ
ฝนกระตกพอฝนโอ้ย พายุยังมายามนี่เนาะ
จับเหงาหูไม่ใช่เหิบนะเบิ้งให้น้ำเบิ้งแน่
สังเกตเบิ่งลมพี่น้องเออ
หัวน้อยแบบนี้นะหัวน้อย หัวมันเยอะปกติเขาเสียบแบบนี้นะหัวมันสิมาที่มันบ่ขึ้นหลัง ลำตัวเขาเสียบนะ มันใหญ่
มะฮุ่งบ่มีปลูกกับ เป็นตัวผู้พี่น้องเออเป็นตัวผู้สองต้น บ่เป็นหมากซ้ำ พากันขุดมันพี่น้องเอ้ย ตะหบตะโหย
ขนาดมันปลูกยังคุดเนี่ยสู้เช็ดแขวแล้วกู
ระวังต้นมันโค่นเด้อพากันขุดหอบเหงามัน
หนูมันหัวใหญ่อยู่
แม่เธอมา เจ๊แหล่มาหลัง
ถ้ามีกินนะต้องมีเจแหละพี่น้องเอ้ย
หัวยาวปะนั่นบอกโอ้ยมันสิเข้าหันเงามันหุ่งแล้วนะ
เขาเขาแล้วมันยาวลงมานี่เนาะ มันมาดูดพุ่นกับผู้กับมะฮุ่งเด้ มันยังใหญ่อยู่ผู้ ผู้อะไรอยู่
หัวใหญ่บ่
น่าจะใหญ่จักหน่อย บุสิบอน อืมมันขู่ขู่สิตายแบบนี้
ขุดมันพี่น้อง โอ้ยเข้าห้อนเงาบังหง
ตัด
สิมัน
ดึงเบิ่งอยู่หัวใหญ่อยู่
ดึงชับเลยได้นี่
ดึงดูซิมอน
พี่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  ไม่ใช่ละบ่อนชับนะ อืม บ่อนได้บ่อนชับ
คือหัวสิใหญ่คักแท้
ไม่ใช่บ่อนอีกชับนะนี่แหละ นี่เอ้า เอ้า มีบ่อนแว่บ่
ปาดโถ ดึงสองมือเป็นหยังเออ
เอ็ดคอนสักคนแน่คอนน้ำ
แล้วหงายลงตก <laughs> หงายตกลงน้องสาเด้อ
คอนน้ำเออคอนน่ะดึง เอาเอาเออนั่นแหละเออดึงไปทั้งก้นตัวผู้เออปิ้นในเบิ้งแน่ให้พี่น้องเบิ้งน้ำ
ปาดโถ น้อง
ยังไงอยู่โอ้ย
ปาดมันประทานที่สุดไปเอ็นซับลัดแล้วมันยาวเกิน
ของหงที่ได้แต่ว่าของมัน
พูน โอ้ยเต็มกระตาละหัวนี่ใหญ่คักไอเลย จนซ้ำแขน คอเด้อเสียเมื่อเสื่อม เอา นี่ เธอเป็นเจ้าของหรือไง
ฉันมาทีหลัง ง่ายให้พี่น้องเบิ้งดึงขึ้นมา
ในสาย ใหญ่ฉันไดโอ้ย
โอ้ ยเฮ้ย แหละ
นึกว่าหัวใหญ่คุดประสัน
มาชม ไปหาพี่น้องเบิ้ง
หัวของซีมอนพี่น้อง
ไป
โอ้ย
มันบ่ทันใหญ่บ่ อ้าวเมียนเห็นส่งไหม อ้าวกระตานี่เมียนใส่ออกได้เสีย
สิได้เมื่อได้พี่น้องเอ้ย มันก็ได้หลายเติบ
มาหน่อยผ้านะ เอาตัวฉันนะลูกสั้นๆได้จังเมิดกระตา
อืม พอดีกินเนาะซ้ำนี่เนาะ ถ้ามันใหญ่หลายมันเป็นเส้นเด้
ตัวขลออย่าเพิ่มมาลงลูกนี่ตัวยานี่
อืม มันยาวก็ตัดสอมเอาอ่อนๆเด้
นี่เอ้า สั้นนะลูกมันเบิดกระตาสั้นเถอะเด้อ
หักเอาก็ได้
อืมเอา โอ้ยหลายเลยเลือกกระตาเลย
ว่าสิเอามาเสื่อมอยู่พี่น้อง
เมื่อปั่นเอื้อปั่นน้องกินอืม อืมเอา
เต็มกระต้าแล้ว
สั้นเอาฮะมันจะมันเบิดบ่เห็นเลยนะ เบิดแล้วก็ใส่
สั้นบอกให้สั้นใส่
เอาสั้นได้แต่ใส่ถ้ามันเบิดแล้วก็
มันโบเบิดเลยมันเรือกระตาแล้วนะ
ตาเดี๋ยวคือจะมาเอาลายแท้
มันใหญ่เกินนี่นะ
เออมันมันหนวดมัน ถือเอาน้ำแล้วเว้ยมันเรือกระตาใส่เบิ้งตัวสั่นนะใส่ตัวสั่นเบิ้ง
อืม มันเรือกระตาคอดใส่เสือนะ
เอา
พอแล้วมันเรือกระตาแล้ว
น้องลูกจะได้บุวิกระตานะ
ตัวนี้บวิดน้ำหัว
อันนี้เอาควงใส่ให้มันเต็ม
ตัดคืบตัดคืบ
อืมเอา เอา
ไม่ถึง
วิ่งนี่ก็เอารถซับแล้วอ่อนงามแต่มัน บ่เทิงกระควงลูก
หลายคนเสีย
กับปิ้นนี่มันถือกันนะตีในได้ทางมันลงหมู่มันปิ้นคือหมู่มันกระตานั้นมันจังเบิด
มันกินได้บ่กินได้พี่น้องมันบ่แม่นมันอันที่เขาเจ้าไปเฮ็ดแป้ง
เออปิ้นใหม่มันปิ้นใหม่ปิ้นใหม่ปิ้นใหม่
อันนี้เป็นมันหนึ่ง
เออหมูมันปิ้นได้ไหนเอาลงตามร่องช่องได้ช่องว่างแล้วก็เอาลงภายนอกก็
เต็มกระตา ที่เหลือนะเสียในเมื่อนี่
ถือเอา ถือเอาพวกยาวนี่ กระสอบของถือเนาะ คุดประความบันนี้นะ
พอแล้วมันเต็มกระตาแล้ว
นี่
สิคอดใส่สินเมื่อตี เจ๊แหละลงมาหลังพี่น้องเอ้ย
ทงปูนมาใส่ชุก
แต่เฮาบ่เอาลายเอาพอกินมันก็ยังลายอยู่ เอามาหนึ่งมาเสื่อม
คือบ่ทงปูนใส่ขี้ฝุ่นมาหาน้ำไปใช่เนาะ สิไปล้างกันไป
<laughs> พากันหามันพี่น้องเอ้ย
เออนั่นแหละเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาใช่ปะ
<laughs> มันเต็มกระตามันหนักกว่าสั่น
เอ
ถ้าพายผู้เดียวก็พายบ่ได้
อ มันเงียบ
อ่า
นั่งเข่ากระสอบก็บ่เห็น
หามเอาพี่น้องแบะอันพายผู้เดียวก็พายบ่ได้ คุณ เหลือกระต่ายอีกยังยังอยู่
ตาบ่ใส่กระบุ
คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน
สบายดีพี่น้อง
สิเมื่อแล้วพุ่น <laughs> พากันหามสิตายเจ็บบ่า
พี่น้องก็อยากน้ำหัวมัน ใส่น้ำหมกบัวคนนี้
ไปแล้วพี่น้อง พุ่นใส่หอกกระสอบเมื่อ เหลือกระตา